สวัสดีค่ะ ชื่อกี้ค่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ก็ทำจมูกกับคุณหมอบิ๊กมาได้ สอง ปีแล้วค่ะ ปัญหาของกี้จมูกเก่าอะค่อนข้างที่จะแบบเอียง แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากัน คือกี้ก็บอกคุณหมอว่ากี้อะซีเรียสเรื่องนี้ วันที่นัดทำอะค่ะ ก็รู้สึกว่าโอ้ประทับใจคุณหมอมาก แล้วพอทำเสร็จออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ มีคนบอกว่าประมาณ สาม วัน จมูกจะเขียวช้ำ แต่ว่าทำกับคุณหมอบิ๊กอะค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์แบบเขียวช้ำบวมอะไรเลย มีแต่คนชม เออหน้าเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าจมูกเก่าอะค่ะ จะแบบดูแข็งๆ แต่อันนี้จะดู smooth ละมุนกว่าดีกว่า มัน balance กับหน้าของเราใช้ชีวิตง่ายขึ้น เราไม่ต้องคอยกังวล เรารู้สึกว่าเออฉันสวย ฉันมั่นใจ เราเปลี่ยนมาแล้วชีวิตเราโอเค คือเวลาไปไหนค่ะ เจอเพื่อนเจอค่ะ ก็จะมีแต่คนคอยถามว่าเฮ้ยจมูกสวยจัง ไปทำกับใครมา ก็จะบอกว่าอ๋อทำกับ S สี่สิบห้า ค่ะ ทำกับคุณหมอบิ๊กค่ะ